มีอี่เปี้ยนคนอยู่แม่ริม ศรัทธาปี้น้อง เป๋นคนขายครัว เอาของใส่ซ้าไปขายในกาด เสี้ยงบ่ได้ปิ๊กมา เสียมีหั้นวันขายครัวเสี้ยงขวายไปหน่อย เอา ปอจะ 11 โมงแล้ว ขายของเสี้ยงก็ปิ๊กบ้าน ปรากฏว่ารถแฉลบ หมาล่นตัดหน้ารถ รถแฉลบพึบ บ่เป๋นหยังนักเลยนะ หม้อหัวเข่าถลอกเนี่ย แล้วคนเมืองเฮามันย่าม ศรัทธาปี้น้อง เป๋นอะหยังน้อยเซาะหามดหาหมอ บ่ใจ้หมอโฮงยานะ หมอดู เจ้าทรง เอาแต่ละรถแฉลบมาแฉลบตัดโก๋งบ่านั้นต๋าย แต่ว่าวันซืนใหญ่โล ใจ๋บ่ดีละ ดาเขาดองเหียขันปุ้น ไปบ้านเจ้าป้อ ขึ้นตูบเจ้าป้อ ขึ้นเฮือนเจ้าป้อไป เปิ้นบ่ลงทรงตวยนะ ปากกะล่างทรง นั่งจอกปุดแหลบสตางค์ใบซาวกับปู๋จาเตียน ปี้ เจ้าป้อลงแล้วยัง บ่ลงเตื้อ อี่ปี้มีหยัง โอ้โห ขอเจ้าป้อลงผ่อกำเต๊อะ รถไปแฉลบตัดบ่านั้นต๋าย แต่ว่าวันซืนใจ๋บ่ดี ขอเจ้าป้อมาปัดมาเป่าหื้อกำเต๊อะ ล่างทรงผ่อขันดอกมาบมาบ เออ อี่ปี้ ถ้าจะหื้อเจ้าป้อลงทรงนะ ใส่ขันดอกไปเต๊อะ ปู๋จาขันครู 38 บาท แต่วางเนี่ยก๋านนักบึด ปอยหลวงบึด งานขึ้นเฮือนใหม่ กิ๋นแขกแต่งงาน เจ้าป้อบ่มีเวลาพักเลย คิวบ่ว่าง ข้าเจ้าจะลัดคิวหื้อก็ได้ ใส่ไปเต๊อะ 1,100 กับ 700 เอาพอละ บ่ากองใส่ขันดอกไปปุ๊บ กำขันดอกขึ้น ภาษาเจ้าป้อเปิ้นบ่หื้อว่า 1,800 บาท เปิ้นหื้อว่า 1,100 กับ 700 ลง ยกขันดอกจะลงหน้าผาก เป่าคาถาใส่ เพื่อกำนั้นสั่นพับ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  เฮือนปอไหว บ่ากองผีเข้า เสียงเฒ่าทันทีโล โอ้ย น้อยโหย มึงมันมีเคราะห์ เคราะห์อะหยังเจ้าป้อ ผีเยียะหื้อมึง เอาละ ข้าเจ้าจะต้องเยียะใด ป้อจะบอกจ้องปันตางหื้อมึง หื้อมึงแป๋งสตวงสะเดาะเคราะห์เก้าห้อง เอาหลัวเต้าอายุไปตานเน่อ มึงอายุเต้าใดบวกไปแหมอัน เอาผ้าเก่าครัวเก่าไปปัดเคราะห์ มีสังฆทานขันข้าวก็ไปตานตุ๊เจ้าเต๊อะเน่อ โอ้ ได้เลยเจ้าป้อ ข้าเจ้าจะจัดก๋าน แต่ว่า แต่หยังเจ้าป้อ มึงเป๋นคนฮ้อน ธาตุเกิดก็ฮ้อน จะต๋ามึงก็ฮ้อน เคราะห์ก็เกิดเวลาฮ้อนว่ะ เพราะฉะนั้นมึงต้องไปทำเวลาตี้มันเย็นๆ แล้วเวลาใดเย็นเจ้าป้อ ตี๋ 2 นี่หว่า ศรัทธาปี้น้องกึ๊ดผ่อ ตี๋ 2 มันเวลาหลับเวลานอนไปจ้ะ ติ้วสตวงบะลุ่นบะจุนไปยืนประตู๋วัด ซอยประตู๋ฮ้อง ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าอยู่ประตู๋วัดว่าตี๋ 2 อะ ตุ๊เจ้าอยู่บนโฮงเนาะ หลับ ลุกจะเปิดไฟก็บ่ได้ มันแป๋ต๋า ก้อยๆ งมๆ ซวมๆ เปียผ้าจีวรปาดไปส่องผ่อ ใผ ปี้ เยียะหยัง ปี้มาสะเดาะเคราะห์ เฮามาปอก ก็ยังไม่จะมาหาห้าอย่างตี๋ 2 ตี๋ 3 เปิ้นหลับเปิ้นนอนกั๋น ครั้นจะปาอี่ปี้คนนั้นขึ้นไปทำพิธีบนกุฏิก็บ่ได้ เกิดใผมาหันใส่ ผ่อบ่าห่านะ เอาอี่นั้นขึ้นโฮงปู้นละหั้น เมียมันน่ะกั๋นนะ อย่า เขาบ่ใจ้ว่ากำดีใส่นะ เฮาก็ด้วยความซื่อบริสุทธิ์ใจ๋ เปิดวิหารก่ะ ทำพิธีในวิหาร ประตู๋หน้าต่างไฟกี่หลอดเปิดหื้อหมด อย่างน้อยคนก๋ายไปก๋ายมาหันใส่จะได้ฮู้เนาะ เออ ทำพิธีก๋างเด่นก๋างแจ้ง แล้วไอ้ปัดเคาะสตวงเคาะเนี่ย มันบ่ใจ้ว่า 5 นาทีแล้วเป๋นเกิ่งชั่วโมงฮ่ำอยู่หั้นเนาะ ปัดเคราะห์เรียบร้อยแล้วบ่ อ่ะ ปู๋จาหลัวเรียบร้อยแล้วบ่ ตานสังฆทาน โห ตุ๊เจ้าอี่ปี้โล่งใจ๋ได้ถวายสังฆทาน สบายอกสบายใจ๋ละ ตุ๊เจ้าขอมัดมือเน่อ มัดมือขวาเอาโจคเอาชัย มัดมือซ้ายหายโรคหายภัย หน้าบุญมันยื่นตี๋นหื้อมัดตวยอะ ก็เปื้อยื้อเอาตังลุ่มอี้หลอ ตานขันข้าวทำพิธีเรียบร้อย กราบพระแผบแผบแผบลงวิหาร ผิวปากวิดวิดออกวัดไปปุ้น ตุ๊เจ้านั่งป้อละแม่ก๋างวิหารผ่อตวยก้น แล้วใผจะมาจ้วยกูปิดวิหารบ่าเดี่ยวเนี่ย ลงวิหารไปหมาออกวัดเป๋นซาว ไล่หมาเข้าวัดปิดประตู๋ ขึ้นมาปิดประตู๋หน้าต่างไฟกำหลอดกำหลอด ก็จะตี๋ 4 ขึ้นมาบนโฮง มันบ่หลับ ปี้น้องเกยก่อ เวลาสะดุ้งตื่นตี๋ 2 ตี๋ 3 แล้วมันนอนบ่หลับ มันทรมานนะ ปิ้นซ้ายก็บ่หลับ ปิ้นขวาก็บ่หลับ เมื่อใดมันจะเจ๊า เมื่อใดมันจะแจ้ง เยียะใยมันก็บ่หลับ มันทรมาน เอ๊ะ ตะกี้อี่ปี้นะมาถวายสังฆทาน แต่มันมีซองมาตวยเหรอ ก้อยสักกำตะใดน้องเหลือ ลุกมาเปิดไฟเตซองบ่า เป้า ทุกคนเงียบบ่ลุก 20 บาท คนหื้อใจ๋ขึ้น ลุกมาตึงตี๋ 3 บ่ลอง มาเอาสตางค์ 20 ก็หมอ